แล้ว
ว้า เฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
ครับเอ้า
เฮ็ดหยัง
ยังยังมึงเอา
ได้ยินเสียงโคงเลงโคงเลง
เอา โอ้ มึงพาจิบเขามายัง
นั่นแหละ
โอ้ยบ่ได้บ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง แซ่บบ่นี่
ล้างถ้วยล้างถ้วย
ล้างถ้วยจังได
ล้างถ้วยเอาเอาเอา
ซิมแหน่เด้อ แซ่บบ่ บ่แซ่บ
บ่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 แซ่บมันบ่นัวปานใด
บ่แซ่บบ่ บ่เชื่อวะ
โอ้ยอิหยังวะ
ต้องซิมเด้
อุตส่าห์รักเฮ็ดโอ้อิหยังวะ
ได้ยินเสียงเนาะอาบน้ำมันก็โคกเลงโคกเลงเนาะ
โอ้พาติบเขามาเสยวะ เอาสิกินผู้เดียว เอา
อืมบ่แซ่บ
เอา
บ่ต้องกินดอก
เอาเอาไปแล้วพี่น้องเอา
บ่แซ่บ อันนี้จะไปเกียร์หมาเด้อ ไปแล้ว
เอาโอ้จะบ่ได้เฮ็ดใหม่ติบัดนี้เอาเหี้ย
มันบ่แซ่บ เอาไปเกียร์หมา
ไปแล้วพี่น้องโอ้บ่ได้กินซ้ำ